ครับผม ออกจากตลาดอ้วนมานะครับนะ ออกจากตลาดอ้วนมา เลยปั๊มเชลมานิดนึง มุ่งหน้า สู่หนองก้างปลานะครับเนี่ยมีสองฝั่งทางอีกเหมือนเดิมครับเนี่ยไอ้พวกตะเนี่ย หากินบนความ หากินแล้วเนี่ย นะครับเนี่ยสองฝั่งทางเลย สองฝั่งทาง ก่อนจะถึงไอ้ สี่แยก สวนน้ำบ่อวินนะครับนะ แยกสี่แยกสวนน้ำบ่อวิน อันนี้เป็นของสภ.ระยองครับเนี่ยสภ.ระยอง ปลวกแดงนี่แหละครับเนี่ย ครับตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับเหมือนเดิมครับตรงนี้เลย ฝากหน่วยงานนะครับ ฝากหน่วยงานดูแลหน่อยนะครับมันเกินไปอ่ะ ตั้งตรงเนี้ยวันเว้นวัน นะครับนะตรงเนี้ยวันเว้นวันเลยสภ.ปลวกแดงครับเนี่ยตรงนี้ มันประชาชนก็เดือดร้อนนะครับนะหาอยู่หากินทุกวันเนี่ยมันก็ลำบากลำบนอยู่แล้วนะ ยังมาเจอไอ้พวกตะไลนี่มาคอย ขูด มันไม่ใช่อ่ะครับเนาะ ฝากหน่วยงานดูแลหน่อยนะครับนะ จัดการทีพวกนี้